สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะพามาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมทหารไทยเราและกองทัพไม่รู้สึกหวั่นไหวกับ BM-21 หรือจรวดหลายลำกล้องของกัมพูชา ทั้งที่มันดูน่ากลัว ยิงได้เป็นชุดใหญ่ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว แต่ในอีกด้านหนึ่ง กัมพูชากลับกลัวปืนใหญ่อัตจร M109A5 ของไทยมากกว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เราจะพาไปวิเคราะห์กันทีละขั้นตอนครับ จุดกำเนิดของ BM-21
BM-21 Grad เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องที่ผลิตโดยสหภาพโซเวียต ตั้งแต่ช่วงปีคริสตศักราช 1960 ใช้งานแพร่หลายในหลายประเทศ เนื่องจากราคาถูก ใช้งานง่าย และยิงได้พร้อมกันทีละมากๆ BM-21 ใช้จรวดขนาด 122 มิลลิเมตร สามารถยิงได้ 40 นัดต่อการยิงเต็ม 1 ชุด ระยะยิงโดยทั่วไปประมาณ 20-40 กิโลเมตร แม้มันจะถูกขนานนามว่าเป็นอาวุธเสียงดัง ที่สร้างความหวาดกลัวให้ทหารฝ่ายตรงข้ามในสนามรบ แต่ความแม่นยำกลับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
จุดแข็งของ BM-21 จิตวิทยาแห่งสนามรบ คุณผู้ชมครับ ต้องยอมรับว่า BM-21 มีจุดแข็งด้านจิตวิทยา เพราะเมื่อยิงออกไปพร้อมกัน 40 นัด เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ภาพของจรวดที่พุ่งออกไปพร้อมกันกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังที่น่ากลัว ในสงครามจริง BM-21 เคยสร้างความหวาดหวั่นให้กับทหารที่ขาดการฝึก หรือไม่มีที่กำบัง เมื่อยิงคราวเดียว กระสุนสามารถปกคลุมพื้นที่กว้าง สร้างความเสียหายกับสิ่งปลูกสร้าง และแนวกำลังพล นี่คือเหตุผลที่กัมพูชายังคงใช้ BM-21 และมองว่าเป็นไม้ตายเวลาพูดถึงการข่มขู่ทางทหาร จุดอ่อนใหญ่ ความแม่นยำที่แทบไม่มี แต่เมื่อพิจารณาเชิงเทคนิค BM-21 มีจุดอ่อนร้ายแรง นั่นคือความแม่นยำต่ำ ระบบเล็งของ BM-21 เป็นระบบกลไกโบราณ ไม่มีการนำโดย GPS หรือ Fire Control System ที่ซับซ้อน กระสุนจรวดไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเจาะจงเป้าหมาย แต่เพื่อกระจายความเสียหาย ในการรบยุคใหม่ที่ทุกวินาทีสำคัญ การยิงมั่วแบบ BM-21 กลายเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดี ไทยรับมืออย่างไร นี่คือประเด็นสำคัญครับ ไทยไม่กลัว BM-21 เพราะเรามีระบบป้องกันและตอบโต้ที่พร้อม ไทยมีเรดาร์ตรวจจับ trajectory สามารถคำนวณวิถีของ BM-21 ได้แทบจะทันทีที่ยิงออกมาทำให้จุดที่ BM-21 ถูกปล่อย ไม่สามารถซ่อนตัวได้นาน ไทยมีศูนย์ควบคุม Fire Control ที่สามารถสั่งการตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ภายในเวลาอันสั้น ทหารไทยคุ้นเคยกับการฝึกการป้องกัน และมีที่กำบังและบังเกอร์มาตรฐาน ดังนั้นแม้ BM-21 จะยิงมาด้วยเสียงดังและควันโขมง แต่สำหรับไทยมันคือของเล่นโบราณที่ถูกจับตาได้ทันที ทำไม BM-21 จึงเป็นแค่อาวุธเสียงดัง
เพราะในการรบยุคใหม่สิ่งที่ชี้ขาดไม่ใช่ปริมาณการยิง แต่คือความแม่นยำและความรวดเร็วในการตอบโต้ BM-21 อาจสร้างภาพลวงตาให้กับกัมพูชา แต่เมื่อเจอกับไทยที่มีเรดาร์ทันสมัย มีระบบปืนใหญ่ตอบโต้ และมีกำลังพลที่ผ่านการฝึกมาอย่างเข้มข้น BM-21 ก็แทบจะไร้ค่า
คุณผู้ชมครับ บทนี้เราได้เห็นแล้วว่า BM-21 ของกัมพูชา แม้จะเป็นอาวุธที่ยิงได้เสียงดังและสร้างความหวาดกลัวในบางสถานการณ์ แต่เมื่อเจอกับระบบป้องกันของไทย มันก็ไม่ต่างอะไรจากการยิงแบบสุ่ม ที่ง่ายต่อการถูกตรวจจับและโต้กลับ
ใช่ค่ะ และนี่คือเหตุผลที่คนไทยไม่รู้สึกกลัว BM-21 มากนัก เพราะเรารู้ว่าเทคโนโลยีของเราสามารถรับมือได้อย่างมั่นใจ แต่ในบทต่อไปเราจะไปเจาะลึกกันที่อาวุธที่ทำให้กัมพูชาต้องหวาดกลัวจริง ๆ นั่นคือ M109A5 ของไทยไหมคะ
หลังจากที่เราได้วิเคราะห์ BM-21 ของกัมพูชาไปแล้วว่า แม้จะมีเสียงดังสถานสนามรบ แต่กลับไร้ซึ่งความแม่นยำ และง่ายต่อการถูกโต้กลับ คราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกด้านหนึ่ง คืออาวุธที่ทำให้กัมพูชาหวาดหวั่นจริง ๆ นั่นคือ M109A5 พาราดิน ปืนใหญ่อัตจรของไทย ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพพื้นดินไทยในยุคปัจจุบัน M109A5 คืออะไร
M109A5 เป็นปืนใหญ่อัตจรหรือ Self Propelled Howitzer ที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกา จุดเด่นสำคัญคือมันสามารถเคลื่อนที่ได้ตัวเองเหมือนรถถัง และในขณะเดียวกันก็ยิงกระสุนขนาด 155 มิลลิเมตรที่มีพลังทำลายล้างมหาศาล ระยะยิงปกติประมาณ 22-25 กิโลเมตร ระยะยิงโดยกระสุนพิเศษ RAP Rocket Assisted Projectile 30-40 กิโลเมตร ระบบ Fire Control ดิจิทัล สามารถเล็งเป้าหมายอย่างแม่นยำในเวลาไม่กี่วินาที เกราะป้องกัน ปกป้องลูกเรือจากการยิงเล็กและสะเก็ดระเบิด ไทยได้รับ M109A5 เข้าประจำการในกองทัพบก เพื่อเสริมกำลังปืนใหญ่ภาคดิน และปัจจุบันถือเป็นหนึ่งในระบบปืนใหญ่ที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค ความแม่นยำเหนือกว่า
คุณผู้ชมครับ จุดที่ทำให้ M109A5 เป็นที่หวาดกลัว ก็คือความแม่นยำซึ่งตรงกันข้ามกับ BM-21 อย่างสิ้นเชิง หาก BM-21 ยิงครอบคลุมพื้นที่แบบสุ่ม M109A5 จะเจาะจงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โดยระบบ Fire Control ดิจิตัล ทุกการยิงคือการคำนวณทิศทาง ระยะและแรงลมได้ ความคลาดเคลื่อนของการยิงต่ำมาก จนสามารถทำลายเป้าหมายสำคัญ เช่น บังเกอร์ ฐานยิง หรือยานเกราะได้ภายในไม่กี่นัด นี่คือสาเหตุที่กัมพูชากังวลว่า ถ้าเกิดการปะทะจริง ๆ ไทยสามารถใช้ M109A5 ตัดจุดยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ความคล่องตัวในสนามรบ
อีกหนึ่งความได้เปรียบคือ M109A5 เป็นปืนใหญ่อัตจร ซึ่งต่างจากปืนใหญ่มาตรฐานที่ต้องลากด้วยรถบรรทุก M109A5 เคลื่อนที่ได้ตัวเองเหมือนรถถัง สามารถเปลี่ยนตำแหน่งยิงได้อย่างรวดเร็ว ป้องกันการถูกโต้กลับ ลูกเรือมีความปลอดภัยมากกว่าเพราะอยู่ในเกราะ ดังนั้นกองทัพไทยจึงสามารถเคลื่อนที่ปืนใหญ่ตามแนวรบได้อย่างยืดหยุ่นและทันสมัย
การเปรียบเทียบ BM-21 vs M109A5 ลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนครับ BM21 ยิงได้ 40 นัดในครั้งเดียว ครอบคลุมพื้นที่กว้าง แต่ไม่แม่นยำต่ำ M109A5 ยิงทีละนัด แต่ทุกนัดคือการยิงที่แม่นยำถึงเป้าหมาย BM21 ใช้การรบหวังผลโดยจำนวน M109A5 ใช้การยิงหวังผลโดยคุณภาพและความแม่นยำ ผลลัพธ์คือ กัมพูชาอาจยิงได้ก่อน แต่ก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายใหญ่โต ในขณะที่ไทยสามารถยิงตอบโต้ แล้วทำลายเป้าหมายสำคัญของกัมพูชาได้รวดเร็ว ขีดความสามารถในการตอบโต้
ไทยยังได้เปรียบตรงที่เรามีระบบ Counter Battery Radar ที่สามารถตรวจจับการยิงของฝ่ายตรงข้าม แล้วคำนวณตำแหน่งต้นทางของกระสุนได้ เมื่อ BM-21 ยิง ไทยสามารถรู้พิกัดต้นทาง และส่งข้อมูลไปยังหน่วย M109A5 ได้ทันที M109A5 จะสามารถโต้กลับไปที่จุดยิงของ BM-21 ได้ความแม่นยำสูง ภายในเวลาไม่ถึงไม่กี่นาที จุดยิง BM-21 อาจถูกทำลายอย่างสิ้นซาก ทำไมกัมพูชาจึงกลัว M109A5
คำตอบชัดเจนครับ เพราะ M109A5 ไม่ได้สร้างแค่เสียงดัง แต่มันสร้างผลลัพธ์จริง ทุกการยิงคือการโจมตีที่มีผลลัพธ์ชัดเจน และกัมพูชาไม่มีระบบปืนใหญ่เอาเรดาร์ที่สามารถโต้กลับได้ในระดับเดียวกัน และนี่เองคือสาเหตุที่ทำให้ BM-21 กลายเป็นอาวุธที่ไทยไม่เกรงครัน แต่ M109A5 กลับเป็นอาวุธที่ทำให้กัมพูชาต้องหวาดกลัวและต้องระวัง คุณผู้ชมครับ วันนี้เราพาไปเห็นภาพแล้วว่าทำไมไทยจึงไม่กลัว BM 21 เพราะเรามีระบบตรวจจับทันสมัย การป้องกันที่เข้มแข็ง และการฝึกที่พร้อมรับมือ แต่ในทางกลับกัน กัมพูชากลับต้องกลัว M109A5 เพราะนี่คืออาวุธที่สร้างความเสียหายจริง ไม่ใช่แค่เสียงดัง และไทยมีศักยภาพที่จะใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้คืออีกหนึ่งมิติของความแตกต่างด้านกำลังรบ ที่สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพไทย ยังคงมีความได้เปรียบชัดเจนเหนือกัมพูชา